สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องธรรมะสะกิดใจ by Jarin เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือพุทธวจนะฉบับคัดสรร สั้นๆ กระชับ และมีความหมายลึกซึ้ง ดิฉันแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หมวดที่ 1 สำหรับวันที่ท้อแท้หรือต้องการกำลังใจ 1. พลิกวิกฤตด้วยปัญญา ผู้มีปัญญา แม้ตกอยู่ในความทุกข์ ก็ยังหาสุขพบ อยู่ในขุททกนิกายธรรมบท 2. เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ผู้ใดประมาทแล้วในกาลก่อน แต่ภายหลังไม่ประมาท ผู้นั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว ดุจพระจันทร์พ้นจากเมฆหมอก อยู่ในมัชฌิมานิกายมัชฌิมปัณณาสก 3. อย่าดูถูกการกระทำเล็กน้อย หยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยด ยังทำหม้อน้ำให้เต็มได้ฉันใด ผู้มีปัญญา สั่งสมบุญทีละน้อย ย่อมเต็มเปี่ยมด้วยบุญได้ฉันนั้น อยู่ในขุททกนิกายธรรมบท หมวดที่ 2 เตือนสติเรื่องความโกรธและการวางตัว 4. ชนะใจตนเอง การชนะตนนั่นแหละประเสริฐที่สุด ประเสริฐกว่าการชนะผู้อื่น อยู่ในขุททกนิกายธรรมบท 5. วิธีดับไฟโกรธ พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดเหลวไหลด้วยคำจริง อยู่ในขุททกนิกายธรรมบท 6. เรื่องของคนอื่น versus เรื่องของเรา ไม่ควรใส่ใจคำแสลงหูของผู้อื่น ไม่ควรแสวงหาโทษที่ทำแล้วและยังไม่ทำของผู้อื่น แต่ควรพิจารณากิจที่ทำแล้วและยังไม่ทำของตนเท่านั้น อยู่ในขุททกนิกายธรรมบท หมวดที่ 3 ความสุขและความจริงของชีวิต 7. ความสุขที่แท้จริง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นัตถิสันติปรังสุขขัง อยู่ในขุททกนิกายธรรมบท 8. สิ่งที่ติดตัวเราไป สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น อยู่ในอังคุตตรนิกาย ตสกนิบาต